สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่อง AJI NEW CAR Family ค่ะ ตอนนี้อาจิอยู่ที่โชว์รูมมาด้าซัมดาบีสาขาสำนักงานใหญ่ค่ะ และอาจิอยู่กับ Mazda CX-3 2.0 ตัวนี้จะเป็นตัว Base Plus ราคา 809,000 บาทค่ะ เรามารับชมตัวรถกันค่ะ มิติตัวถังของรถค่ะ ความยาวอยู่ที่ 4,275 มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 1,765 มิลลิเมตรค่ะ ความสูงอยู่ที่ 1,535 มิลลิเมตรค่ะ เรามาเริ่มตั้งแต่ด้านหน้ากันเลยค่ะ ตั้งแต่ฝากระโปรงตัวรถค่ะ ขนาดใหญ่ มีตัวเส้นรับมาจนถึงกระจังด้านหน้าตัวรถค่ะ โลโก้ของ Mazda ค่ะ ตรงกลางที่เป็นโครเมียมเงามากๆเลย กระจังด้านหน้าดีไซน์สวยค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวสีเดียวกันกับตัวรถ ตกแต่งด้วยเส้นกรอบด้านข้างค่ะ ตรงนี้จะเป็นแบบโครเมียม ไฟหน้าขนาดใหญ่ค่ะ ด้านหน้ายังไม่หมดค่ะ ในส่วนของ ด้านล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นสีดำด้าน รับมีปีกด้านข้างสวยงามมากๆเลย ไฟด้านล่างตรงนี้ค่ะ จะเป็นไฟฉุกเฉินหรือไฟเลี้ยวของเราจะอยู่ทางด้านล่างตรงนี้ ตกแต่งด้วยเส้นที่เป็นสีดำเงาค่ะ สองฝั่งเลย มากันที่ไฟหน้าค่ะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นไฟหน้า Projector Lens แบบ LED ค่ะ พร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบ LED ค่ะ ด้านข้างกันค่ะ ล้ออัลลอยด้านข้างค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นล้ออัลลอยปัดเงาสีสวยแบบนี้เลย จะเป็นขนาด 16 นิ้วค่ะ สเปคยาง 215 60 ขนาด 16 นิ้ว ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกพร้อมช่องระบายความร้อนค่ะ มาพร้อมกับช่วงล่างด้านหน้าที่เป็นอิสระแม็กเพอร์สันสตัดพร้อมเหล็กกันโคลงค่ะ กระจกมองข้างค่ะ ด้านบนจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ ไฟเลี้ยวตรงกลาง ตรงนี้ค่ะ จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ เหมือนกันเลย ตัวตัดเส้นด้านนี้สวยมากๆเลยค่ะ ด้านล่างจะเป็นรมดำค่ะ ตัวด้ามจับเปิดประตูค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถพร้อมปุ่มกุญแจอัจฉริยะค่ะ ฝั่งของผู้โดยสารด้านหลังค่ะ ตัวด้ามจับเปิดประตูก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเช่นเดียวกันค่ะ ลงมาที่ล้อกันค่ะ จะเป็นล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้ว สเปคยาง 215/60 ขนาด 16 นิ้ว ด้านหลังจะเป็นดิสเบรกค่ะ เขามาพร้อมกับช่วงล่างด้านหลังที่เป็นกึ่ง torsion beam ค่ะ มาดูด้านท้ายของตัวรถค่ะ ด้านบนค่ะ จะเป็น shark fin สีเดียวกันกับตัวรถค่ะ สปอยเลอร์หลังที่เป็นสีดำเงาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED ค่ะ ตัวนี้ จะเป็นตัวตัดรับกับสปอยเลอร์หลังสวยมากๆค่ะ โลโก้มาสด้าตรงกลางค่ะ ไฟท้ายค่ะ จะเป็นไฟท้าย LED Signature ค่ะ ฟอนต์ตัว CX-3 ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์ Skyactiv G ลงมาด้านล่างกันดีกว่าค่ะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นกล้องช่วยถอยจอด diffuser หรือการ์ดกันชนด้านหลังตรงนี้ตกแต่งได้อย่างสวยงามค่ะ จะเป็นเส้นตัดสีเงินค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องสัมภาระกัน ห้องสัมภาระค่ะ ว้าว คือเดินเข้ามาก็จะพอดีกับตัวเราเลยเนาะ ก็จะมีตัวนี้มาให้ด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นที่เก็บที่กันของ มีที่เกี่ยวของให้ ไฟส่องสว่างภายในห้องสัมภาระค่ะ เราสามารถพับเบาะเพื่อเพิ่มขนาดของห้องสัมภาระได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านไปรับชมภายในตัวรถกันค่ะ ก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสารค่ะ ของผู้โดยสารตอนหลังหรือแถวที่2ค่ะ ก้าวเข้ามา legroom กว้างขวางค่ะ นั่งได้สะดวกสบาย headroom ไม่ติดไม่ชนค่ะ ด้านบนตรงนี้ค่ะ จะเป็นไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารด้านหลัง เบาะค่ะ จะเป็นเบาะหนัง ด้านข้างจะเป็นเบาะหนังตรงกลางเช่นเดียวกัน ส่วนที่รับกับสรีระของเราตรงนี้จะเป็นผ้าสีดำค่ะ มีลวดลายสวยงามค่ะ ด้านนี้ตรงกลางที่วางแขนเท้าแขนค่ะ ใหญ่มากๆ ตรงนี้ก็เปิดขึ้นมาดีไซน์สวยมากเลย พับเก็บได้แล้วก็วางแก้วน้ำได้2จุดค่ะ มีจุดยึดเบาะเด็กหรือคาร์ซีทค่ะ 2จุดนี้ มากันที่ประตูค่ะ ด้านข้างกัน ตัวเปิดค่ะจะเป็นสีเงิน ตรงนี้ตกแต่งด้วยหนังค่ะ ตัวนี้จะมองเป็นสีเทาเนาะ ซอฟต์ทัชสามารถสัมผัสได้ทั้งหมดเลย ด้านนี้ตกแต่งด้วยลายแคปล่าค่ะ ตัวจับเปิดปิด ตัวนี้จะเป็นหนังสีดำ ตัวปุ่มกดกระจก ด้านล่างค่ะ สามารถวางขวดน้ำได้1จุด อาจิจะพาทุกท่านไปรับชมทางฝั่งของผู้โดยสารด้านหน้ากันค่ะ ทางฝั่งของผู้โดยสารด้านหน้าค่ะ ด้านนี้ ด้านบนตัวเปิดค่ะ จะเป็นสีเงิน ตกแต่งด้านข้างที่เป็นสีเทา ด้านนี้ก็จะเป็นหนังสีเทาค่ะ สวยงามมากๆ ตัวปุ่มกดก็ตกแต่งด้วยลายเคปลาค่ะ ด้านล่างสามารถวางของวางขวดน้ำได้1จุดค่ะ อาจิจะพาทุกท่านไปรับชมในส่วนของฝั่งคนขับกันต่อค่ะทางฝั่งของคนขับทางฝั่งด้านนี้ ตัวด้ามจับเปิดประตูจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ พร้อมปุ่มกุญแจอัจฉริยะ แล้วก็ช่องเสียบกุญแจค่ะ ด้านข้างฝั่งนี้ค่ะ ตัวเปิดสีเงิน ตัวขอบด้านนี้จะเป็นสีเทา ตรงนี้เขาก็จะเป็นปีกรับกับคอนโซลค่ะ สามารถปิดออกมาแล้วก็คือรับจากด้านนี้ได้เลย ตัวปรับกระจกพับกระจกแบบไฟฟ้าค่ะ ล็อกรถปลดล็อกรถ ตัวกดกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานอัตโนมัติฝั่งด้านคนขับค่ะ ด้านล่าง วางขวดน้ำ1จุด วางของต่างๆสำคัญของเราค่ะ ก้าวเข้ามาค่ะ ทางฝั่งของคนขับฝั่งด้านนี้ จะเป็นปีกรับหนังค่ะ เบาะที่เรานั่งจะเป็นเบาะผ้าสีดำ ปรับเลื่อน ปรับเอน ตามสรีระ ตามการขับขี่ได้เลย พวงมาลัยค่ะ จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำ ตะเข็บด้ายสีดำ ทิศทางของพวงมาลัยค่ะ เราสามารถดันขึ้น ดันลง ดึงขึ้นแบบนี้ได้ค่ะ ได้ถึง 4 ทิศทางเลย ใช้งานง่าย ฝั่งทางด้านขวาค่ะ ของพวงมาลัย ตรงนี้ก็จะเป็นช่องปรับอากาศ เปียโนแบล็กสีดำเงา ปุ่มค่ะ I stop off T C S off ค่ะ ด้านล่าง ตัวเปิดฝากระโปรงเครื่องยนต์กับถังน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ อาจิจะพาทุกท่านไปรับชมในส่วนของห้องผู้โดยสารกันค่ะ ตอนนี้ค่ะ อาจิอยู่ภายในตัว Mazda CX-3 ค่ะ เรามาดูเรือนไมล์กันค่ะ อาจิจะให้ดูมาตรวัดหรือเรือนไมล์กันค่ะ อันนี้ค่ะ ตรงกลางค่ะ ตัวนี้จะเป็นเข็ม ส่วนหน้าจอด้านข้างค่ะ ซ้ายและขวาจะบอกข้อมูลการขับขี่ของเราค่ะ บอกทริป A ทริป B ทั้งหมดเลย ก็จะมีตัวบอกถังน้ำมันเชื้อเพลิงทางฝั่งด้านซ้ายด้านนี้ ตรงนี้ค่ะ เราสามารถกดปุ่มดูทริป A ทริป B แล้วก็เพิ่มแสงลดแสงของตัวมาตรวัดของเราค่ะ ด้านบนค่ะ นี่ตรงนี้เขาก็ทำออกมาให้มันดูสวยงาม มีลายแคปล่าด้านบนค่ะ ทั้งสองปีกเลย ด้านนี้แล้วก็ทางฝั่งด้านขวาค่ะ พวงมาลัยค่ะ จะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ ฝั่งด้านซ้ายค่ะ จะมีเพิ่มเสียงลดเสียง สั่งการด้วยเสียง รับสายวางสาย ทางฝั่งด้านขวาค่ะ จะเป็นระบบ Cruise Control ค่ะ จะมีระบบฟังก์ชันให้เราได้ใช้งานปุ่มฟังก์ชันด้านนี้ ด้านหลังพวงมาลัยค่ะ อาจิจะให้ดูทางฝั่งด้านขวากันก่อน จะเป็นไฟเลี้ยวไฟส่องสว่างในการขับขี่ ฝั่งด้านซ้าย ฝั่งนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นก้านปัดน้ำฝนค่ะ แสงสีส้มที่เราเห็นตรงนี้จะเป็นปุ่ม Start Stop Engine ค่ะ มาดูหน้าจอตรงกลางกันค่ะ ขอบตรงของหน้าจอค่ะ ตรงนี้จะเป็น piano black สีดำเงาค่ะ หน้าจอ touch screen ได้เลย ตัวนี้จะเป็นหน้าจอขนาด 7 นิ้วค่ะ ก็จะมีให้เราได้เลือกใช้แอปพลิเคชันต่างๆ นี่ค่ะ มีตัวตั้งค่า ลงมาที่ตรงกลางเถิบมาจากหน้าจอค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องปรับอากาศทรงกลม ตรงนี้จะเป็นตกแต่งด้วย piano black สีดำเงา ตัดเส้นข้างในที่เป็นสีเงินค่ะ ตัวปุ่มฉุกเฉิน เส้นตรงกลาง สีเงิน ช่องปรับอากาศฝั่งผู้โดยสารค่ะ ตรงนี้จะเป็นหนัง soft touch กดสัมผัสได้เลย เป็นหนังสีดำ ลงมาด้านล่างค่ะ มากันที่ระบบแอร์กันค่ะ ระบบแอร์ค่ะ สามารถปรับอุณหภูมิ หมุนปรับความแรงของพัดลมได้ค่ะ อุณหภูมิจะอยู่ทางฝั่งด้านซ้าย ทางฝั่งด้านขวาฝั่งนี้จะเป็นโหมดของช่องลมค่ะ ปีกรับด้านข้างค่ะ จะเป็นหนังกดได้สัมผัสได้เช่นเดียวกัน ลงมาด้านล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะมี power outlet charge ด้านขวา 1 จุด AUX 1 จุด ช่องเสียบ USB ช่องเสียบ SD card ค่ะ เกียร์ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะ ปุ่มทางฝั่งด้านซ้ายก็จะมีปุ่ม Shift Lock โหมดในการขับขี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันในการใช้งานของหน้าจอทัชสกรีนค่ะ จะมีปุ่มฟังก์ชันให้เราได้ใช้งานเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ตรงนี้ค่ะจะเป็นเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮค่ะ มาดูตรงที่วางแขนที่เท้าแขนตรงกลางตรงนี้ค่ะ ก็จะมีช่องเก็บของ ด้านนี้ค่ะ หน้าตากุญแจค่ะ จะเป็นปุ่มกดด้านข้าง เราสามารถวางตรงนี้ก็ได้ค่ะ หรือสามารถวางด้านหน้า ที่สำคัญคืออาจีเปิดขึ้นมาก่อน ด้านในตรงนี้ค่ะ เขามีปุ่มให้เรากดของช่องวางแก้วน้ำค่ะ เราไม่ต้องการใช้หรือต้องการใช้พื้นที่ทำอย่างอื่น เราก็สามารถพับเก็บแบบนี้ได้เลย ใช้งานง่ายสะดวกสบาย ตรงนี้ก็สามารถยกออกได้ค่ะ เพื่อเราเพิ่มขนาดของพื้นที่ในช่องเก็บของอเนกประสงค์ของเรา ปิดมาแบบนี้ เบาะฝั่งผู้โดยสารค่ะ ด้านบนค่ะ ตัวหมอน ตัวพิงหลังตรงนี้ค่ะ ครึ่งหนึ่งด้านบนตรงนี้จะเป็นหนังสีดำ ด้านล่างตรงกลางตรงนี้ค่ะ จะเป็นผ้าค่ะ สีดำลวดลายสวยงาม ด้านล่างเช่นเดียวกัน สัมผัสที่อาจิได้นั่งค่ะ คือนุ่มสบายมากๆค่ะ เลื่อนเบาะปรับเอนได้เลย กล่องเก็บคู่มือเก็บเอกสารสำคัญขนาดใหญ่ ตรงนี้ก็จะเป็นหนังซอฟต์ทัชข้างบนค่ะ ที่บังแดดขนาดใหญ่พร้อมกับกระจกให้เราได้ใช้งานทั้งสองฝั่ง ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสาร ช่องใส่แว่น ที่ กระจกมองหลัง ดันขึ้นหรือดันลง เก็บได้ด้วย ดีจังเลยค่ะ และในตัว Mazda CX-3 2.0 ตัว Base Plus คันนี้ค่ะ ยังมาพร้อมกับระบบควบคุมเสถียรภาพ และการทรงตัวของรถ ระบบ G Victoring ค่ะ Control ระบบ Cruise Control ระบบเบรก ABS EBD BA ค่ะ จอทัชสกรีนขนาด 7 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย ถุงลมนิรภัย 6 จุดค่ะ อาจิจะพาทุกท่านไปรับชมในส่วนของเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ อาจิจะพาทุกท่านไปรับชมในส่วนของเครื่องยนต์ของ Mazda CX-3 คันนี้กันค่ะ คันนี้จะเป็น 2.0 ค่ะ เรามาดูหน้าตาเครื่องยนต์กัน นี่เลยค่ะ หน้าตาของเครื่องยนต์ค่ะ Sky Active G เครื่องยนต์ขนาดใหญ่ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 แป๊บหนึ่ง มันหาย เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 Sky Active G เครื่องยนต์เบนซิน Sky Active G 2.0 ลิตร 1,997 ซีซี Duo S-VT Direct Injection กระบอกสูบคูณระยะช่วงชัก 83.5 คูณ 91.2 มิลลิเมตร อัตราส่วนกำลังอัด 14.0 ต่อ 1 กำลังสูงสุด 156 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 204 นิวตันเมตรที่ 2,800 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ พร้อมแมนนวลโหมด ขับเคลื่อน 2 ล้อ รองรับน้ำมันสูงสุด E85 ค่ะ สรุปกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ของกับตัว Mazda CX-3 2.0 Base Plus คันนี้ ราคาอยู่ที่ 809,000 บาทค่ะ ได้ออปชั่นครบมาก ๆ เลยค่ะ ภายในก็สวย พวงมาลัยอย่างนี้เลยค่ะ มีระบบ Cruise Control ให้ด้วยค่ะ ท่านใดสนใจสามารถเข้ามารับชมรถตัวจริงกับทางโชว์รูมได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทางโชว์รูม Mazda ซัมดาบี้สาขาสำนักงานใหญ่ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้มาถ่ายทำและรีวิวตัว Mazda CX-3 คันนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องอาจิกันด้วยค่ะ และอย่าลืมค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่กันด้วยนะคะ แล้วเจอกับอาจิใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ